สิบ ฟังก์ชันที่ทุกคนควรรู้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ ที่ทุกคนควรจะเรียนรู้และนำไปใช้งานได้จริงนะครับ มาดูกันเลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ที่ช่อง KaMP Share Hub นะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับฟังก์ชันของ Excel นะครับ โดยเป็น สิบ ฟังก์ชันที่ทุกคนควรรู้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ ที่ทุกคนควรจะเรียนรู้และนำไปใช้งานได้จริงนะครับ มาดูกันเลยครับ ครับสำหรับฟังก์ชันแรกนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ฟังก์ชัน sum นะครับ เป็นฟังก์ชันที่ทุกคนนี้ต้องใช้ให้เป็นนะครับ เพราะว่ามันเป็นฟังก์ชันที่สำคัญมากและจำเป็นมากในการใช้ Excel นะครับ ฟังก์ชัน sum เราไปดูกันเลยครับว่ามันจะใช้ยังไงนะครับ วิธีการนะครับอย่างสมมุติเราต้องการรวมจำนวนมูลค่าที่ขายได้นะครับ ในช่องมูลค่าเนี่ยว่าเราขายได้ทั้งหมดเนี่ยสี่สิบ รายการเนี่ยมันขายได้เท่าไหร่นะครับ วิธีการก็คือพิมพ์เท่ากับ sum sum นะครับ แล้วก็กดแท็บเข้ามานะครับ หรือว่าใครจะพิมพ์เต็มๆก็ได้นะครับ แต่ว่าเวลาที่เราพิมพ์แล้วถ้าเกิดว่ามันขึ้น สูตรที่เราต้องการแล้วเนี่ยกดแท็บไปเลยก็ได้ครับ มันก็จะขึ้นให้โดยอัตโนมัตินะครับ แล้วเราก็เลือกเขตข้อมูลช่วงข้อมูลที่เราต้องการให้มัน sum นะครับ อย่างสมมติว่าผมต้องการให้มัน sum เฉพาะหนังสือภาษาไทยม หนึ่ง ถึงม หก อย่างนี้ครับ เราก็เลือกแค่ตรงเขตข้อมูลตรงนี้นะครับ มันก็จะ sum ให้เราแบบนี้เลย หรือ หรือถ้าเราต้องการ sum ทั้งหมดเลยนะครับ ก็พิมพ์ sum sum แล้วก็คลุมข้อมูลทั้งหมดแบบนี้นะครับ แล้วก็กด enter ครับ เขาก็จะ sum ให้ทั้งหมดครับ หรือวิธีการคลุมปกติแบบนี้นะครับ คลุมข้อมูลที่เราต้องการเห็นยอด sum นะครับ เราก็สามารถมาดูได้ที่ด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นทั้งค่า average เขาแล้วก็ sum นะครับ ก็จะเห็นว่า หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ แบบนี้นะครับ ง่ายๆ แต่ถ้าเกิดเราต้องการให้มันแสดงค่าออกมา ก็ใช้สูตร sum แบบนี้นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือ ไม่ต้องพิมพ์นะครับ แต่ว่าที่เมนูแถบ Home ตรงนี้ครับ จะมีสูตรอยู่ตรงนี้ครับ เพราะว่าเขารู้ว่าเราต้องใช้บ่อยนะครับ เราก็กด Auto Sum ตรงนี้ครับ เขาก็จะ sum ให้เราเลยนะครับปึ๊บ เหมือนเขาก็จะรู้ว่าข้อมูลที่เราต้องการเป็นข้อมูลตรงนี้ไหม หรือถ้าไม่ใช่เราก็สามารถปรับขยับตรงนี้ได้นะครับ เลื่อนตรงนี้ได้ เอามาคลิก เอาเมาส์มาคลิกตรงจุดที่เป็นจุดตรงมุมตรงนี้ครับ มันก็จะขึ้นให้เราลากได้นะครับ ว่าเราต้องการข้อมูลแค่ไหนนะครับ ที่เราให้มันต้องการให้มัน sum ให้ แล้วก็กด enter ครับ ก็จะได้จำนวนข้อมูลที่ sum ออกมาประมาณนี้ครับ ฟังก์ชันที่สองนะครับ ไปต่อกันที่ฟังก์ชันที่สองนะครับ ฟังก์ชัน count นะครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ที่มีความจำเป็นเหมือนกันครับ อย่างเมื่อกี้ที่เราเห็นไปแล้วนะครับ การคุมข้อมูลมันก็จะขึ้นให้เรานะครับ ว่าข้อมูลตรงนี้มีทั้งหมดกี่บรรทัดนะครับ ซึ่งฟังก์ชัน count จะมีอยู่สอง สองแบบนะครับ ก็คือ count เฉพาะจำนวนที่เป็นตัวเลขนะครับ มันจะซ้ำให้เฉพาะข้อมูลที่เป็นตัวเลขเท่านั้น ข้อมูลที่เป็นข้อมูลตัวอักษรอะไรพวกนี้เขาจะไม่เขาให้เรา เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ดูกันที่เขาแรกเลยครับ C O U N T นะครับ แล้วก็กดแท็บเลือกข้อมูลที่เราต้องการให้เขาเขานะครับ ผมจะเลือกทั้งหมดนะครับ ดูว่ามันจะเขาได้เท่าไหร่นะเห็นไหมครับ อันนี้เขาจะเขาได้แค่ สี่สิบ ซึ่งจริงๆแล้วข้อมูลเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด แต่เขาจะเขาให้เราเฉพาะข้อมูลที่เป็นตัวเลขเท่านั้น ทีนี้ถ้าเราต้องการให้เขานับจำนวนทั้งหมดเราจะทำยังไง เราก็ใช้สูตรฟังก์ชันนะครับ C O U N T count A นะครับ แบบนี้ครับ คุมในลักษณะเดียวกันนะครับ แบบนี้ครับ ก็จะได้ สี่สิบเอ็ด บรรทัด ตอนที่ใช้อาจจะต้องดูนะครับ ว่าข้อมูลของเราต้องการให้เขานับแบบไหนนะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดความผิดพลาดได้ ถ้าเกิดว่าเรานับผิดวิธีนะครับ มันก็จะได้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนะครับ ถัดมานะครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันที่สามนะครับ ที่จะขาดไม่ได้ ฟังก์ชัน average นะครับ เราอยากรู้ค่าเฉลี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ยของรายการสินค้าที่เราขายไปเนี่ย มันเฉลี่ยแล้วมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ วิธีการนะครับ ก็พิมพ์เท่ากับนะครับ เวลาเราจะใช้สูตรเนี่ย ใช้สูตรฟังก์ชันต่างๆ เราก็จะพิมพ์เท่ากับขึ้นมาก่อน แล้วก็พิมพ์ชื่อฟังก์ชันนั้นๆลงไปนะครับ average แล้วก็กดแท็บนะครับเขาก็จะ average ออกมาให้เรานะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับ อันนี้คือค่าเฉลี่ยนะครับ ของราคาสินค้า ค่าเฉลี่ยของยอดรวมของค่าสินค้าที่ขายได้นะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ถัดมานะครับ ฟังก์ชันที่สี่แล้วนะครับ ตอนนี้ฟังก์ชันที่สี่นะครับ เกี่ยวกับการนับตัวอักษรในช่องต่างๆนะครับ เราอยากรู้ว่าคำว่าปากกาแดงเนี่ยมีการใช้ตัวอักษรไปกี่ตัวอักษรนะครับ เราถ้านำมานั่งนับก็อาจจะเสียเวลานะครับ เราก็มีวิธีการใช้ฟังก์ชันในการช่วยนับตัวอักษรให้นะครับ โดยใช้คำสั่ง len นะครับ ฟังก์ชันที่สี่เท่ากับ len นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ช่องที่เราต้องการให้เขานับตัวอักษร นับตัวอักษรให้เรานะครับ ว่าใช้ไปกี่ตัวอักษรนะครับ แล้วก็กด enter ครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ คำว่าปากกาแดงนะครับ ใช้ตัวอักษรมาทั้งหมด แปด ตัวอักษรนะครับ ถ้าเราอยากรู้ทั้งหมดเลยแล้วก็แค่ก๊อปแล้วก็มาวางนะครับ สูตรเขาก็จะรันให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งพิมพ์เองทีละบรรทัด ถัดมานะครับที่ฟังก์ชันที่ห้านะครับ อันนี้หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้เคยได้ใช้นะ ฟังก์ชันที่ห้า อ่าจะเป็นเกี่ยวกับการลบข้อความที่เป็นวรรคที่อยู่ด้านหน้าข้อความและด้านหลังข้อความนะครับ อย่างข้อความที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับคำว่า Tim ตรงนี้ครับ มันนับได้อยู่ที่ สี่สิบหก ตัวอักษรนะครับ เราใช้ฟังก์ชัน len นะครับ ในการนับฟังก์ชันที่สี่ที่เราเรียนไปเมื่อกี้นะครับ มันนับได้ถึง สี่สิบหก ตัวอักษร แต่จากการมองด้วยสายตาแล้วเนี่ย มันไม่น่าจะถึง สี่สิบหก ตัวอักษร แสดงว่าเขามีวรรค อ่า เป็นวรรคที่มันมีข้อความปนอยู่ด้วย เราอยากจะลบข้อความที่วรรคพวกนี้ออก วิธีการก็คือให้เราพิมพ์เท่ากับ trim trim นะครับ แล้วก็เลือกช่องที่เราต้องการให้เขาลบวรรคตรงนี้ออกไปนะครับ เพราะว่ามันเราไม่ต้องการที่จะใช้วรรคตรงนี้นะครับ เราก็กด enter นะครับ มันก็จะได้ข้อความตรงนี้ออกมาแล้วนะครับ ตัวอักษรก็คือมีอยู่ สี่ ตัวอักษรตามที่เราเห็นพอดีนะครับ ถ้าเราดับเบิลคลิกเข้าไปดูเราจะเห็นว่ามันมีช่องว่างอยู่ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์ในการเอาข้อมูลบางทีข้อมูลที่เอามาใช้มันอาจจะมีวรรคเวลาเราโหลดข้อมูลมาจากระบบอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เอาตรงนี้มาใช้ได้นะครับ ตัดตัววรรคออกไปก่อนนะครับ ถัดมานะครับที่ฟังก์ชันที่ห้านะครับ ฟังก์ชันที่ห้าแล้วนะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยมีข้อความอยู่ในแต่ละช่องนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าอยากจะรวมมันมาไว้ด้วยกันนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นแบบบ้านๆเลยนะครับ ก็จะใช้เท่ากับช่องนี้ and ช่องนี้ แล้วก็ and ช่องนี้ แล้วก็ and ช่องนี้ครับ มันก็จะรวมได้เหมือนกัน แต่ถ้าเราใช้ฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งก็จะรวมได้เหมือนกันครับ เป็นฟังก์ชัน concatenate นะครับ เราก็พิมพ์ไปเลยนะครับ concatenate นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ช่องที่เราต้องการให้เขามารวมกันนะครับ คั่นด้วยลูกน้ำนะครับ ช่อง A ช่อง B ช่อง C ช่อง D นะครับ คั่นด้วยลูกน้ำ เขาก็จะรวมให้เราแบบนี้เลยครับ เป็นข้อความไปกินข้าวกันครับ ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันครับ ที่จะสะดวกสำหรับการใช้งานนะครับ การรวมข้อความในแต่ละช่องมาให้อยู่ในช่องเดียวกันนะครับ ถัดมานะครับ ฟังก์ชันที่เจ็ดนะครับ ฟังก์ชันนี้อาจจะเป็นรวมสามคำ สามฟังก์ชันไว้ด้วยกันนะครับ สำหรับฟังก์ชันนี้นะครับ ก็เกี่ยวกับข้อความด้านซ้าย ด้านขวา แล้วก็ข้อความตรงกลางนะครับ อันนี้จะใช้ยังไง อย่าเรามาดูที่คำสั่งแรกนะครับ คำสั่ง left นะครับ lef เป็นการ อ่า ผมจะเลือกข้อความช่องนี้นะครับ left text ตรง text ตรงนี้ก็คือข้อความที่เราจะเลือกนะครับ แล้วก็ใส่ลูกน้ำนะครับ จำนวนตัวอักษรที่เราต้องการดึงออกมาที่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ สมมุติว่าผมต้องการสองตัวอักษรจากด้านซ้ายนะครับ ก็กด enter ไปครับ มันก็จะดึงข้อความที่อยู่ทางด้านซ้าย นับมาสองตัวอักษร ก็จะได้คำว่าไปมานะครับ ถัดมาถ้าอยากผมอยากได้ข้อความทางด้านขวาล่ะ ก็พิมพ์ right นะครับ right แล้วก็เลือกช่องที่เราต้องการดึงข้อความออกมานะครับ แล้วก็ใส่ลูกน้ำจำนวนตัวอักษรที่เราต้องการทางด้านขวา อย่างสมมติว่าผมต้องการสามตัวอักษร ก็พิมพ์สามนะครับ ก็จะได้คำว่ากันออกมานะครับ สำหรับคำสั่งถัดมาก็คือ mid นะครับ อย่างเราต้องการดึงข้อความกินข้าวออกมานะครับ เราจะดึงข้อความกินข้าวออกมายังไง ก็เราก็จะใช้คำสั่ง mid นะครับ mid mid แล้วก็คลิกช่องที่เราต้องการดึงข้อความนั้นออกมานะครับ ใส่ลูกน้ำนะครับ start ตัวที่เท่าไหร่ เราก็ต้องไปดูว่าคำว่ากินข้าวเนี่ย กอไก่มันเริ่มที่ตัวที่เท่าไหร่ ปอไอ กออีก็คือกอก็คืออยู่ ตัวที่สามนะครับ ต้องการติกี่ตัวอักษรล่ะ กินข้าวก็จะมีทั้งหมดเจ็ดตัวอักษร เราก็ใส่เจ็ดลงไป มันก็จะได้คำว่ากินข้าวออกมาแบบนี้ครับ เป็นการดึงข้อความที่อยู่ตรงกลางออกมานะครับ ถัดมาที่ฟังก์ชันที่แปดนะครับ ฟังก์ชัน VLookup นะครับสำหรับใครที่ทำงานในออฟฟิศ ฟังก์ชันนี้อาจจะต้องจำเป็นต้องใช้นะครับ ในกรณีที่ ข้อมูลอย่างสมมุติว่าเรามีข้อมูลรหัสของสินค้ามานะครับ สักห้ารายการ สมมติว่าเรามีรหัสสินค้าอยู่นะครับ แต่ว่าเรา ต้องการชื่อของสินค้ามาใส่ ในช่องนี้นะครับ มันก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นรายการที่มันเรียงอย่างเงี้ยมันมันก็อาจจะไปก๊อปมาง่ายๆ แต่ถ้าสมมติว่าข้อมูลมันเยอะๆ เราจะต้องมาเสียเวลา matching เอง โดยการ copy วางเองเนี่ยก็จะเสียเวลาค่อนข้างเยอะนะครับ วิธีการง่ายๆก็คือ เท่ากับ VLookup นะครับ พิมพ์เข้าไปอย่างนี้นะครับ VLookup แล้วก็เลือก ข้อมูลที่เราต้องการ VLookup ก็คือรหัสตัวนี้นะครับ ไป VLookup ที่ไหนล่ะ เราก็ใส่ลงน้ำก่อน แล้วก็มาข้อมูลนะครับ ข้อมูลอยู่ตรงนี้นะครับ ข้อมูล table array ที่เราต้องการดึงข้อมูลนะครับ ให้เราเลือก จาก ข้อมูลที่เราจะ match ก็คือรหัสของสินค้านะครับ เริ่มจากรหัสสินค้าไปนะครับ ในที่นี้ผมก็จะเลือกเป็นคอลัมน์ไปเลยนะครับ มาถึง รายการที่เราต้องการนะครับ จะอยู่ในคอลัมน์ที่สอง หน่วยนับอยู่คอลัมน์ที่สาม ราคาจะอยู่ใน คอลัมน์ที่สี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราใส่ลูกน้ำคั่นนะครับ คอลัมน์ index คอลัมน์ index คืออะไร คือข้อมูลที่เราต้องการจะดึงมานะครับ มันอยู่ในคอลัมน์ที่เท่าไหร่ โดยนับจากช่องรหัสของสินค้าที่เราเริ่มต้นเมื่อกี้นะครับ โดยช่องที่เราต้องการมันก็คือช่องชื่อของสินค้า ชื่อของสินค้าเนี่ยก็จะอยู่ในคอลัมน์ที่สองนะครับ โดยนับจากรหัสของสินค้าก็คือหนึ่ง สองนะครับ อยู่ในคอลัมน์ที่สอง ฉะนั้นเลขที่เราต้องใส่ก็คือเลขสองนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ default เป็นค่า false นะครับ แล้วก็ enter ลงมาแบบนี้นะครับ ก็จะได้ข้อมูลคำว่าดินสอมานะครับ ลองไปดูนะครับ รหัส ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ ก็คือดินสอนะครับ ก็จะตรงกันครับ แล้วเราก็ copy วางแบบนี้ได้เลยนะครับ ถัดมาถ้าเราอยากได้หน่วยราคานะครับ ก็ให้ทำในลักษณะเดียวกันนะครับ หรือวิธีที่ง่ายกว่านั้น ไม่ต้องไปคีย์หลายๆรอบนะครับ เราก็มาที่ช่องนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราได้เลือกคุมข้อมูลที่เราต้องการไว้แล้วนะครับ Copy สูตรแบบนี้นะครับ เราต้องมา Copy สูตรที่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นการ Copy ธรรมดาเนี่ยทำให้ดูนะครับ ถ้าเรา Copy แบบนี้นะครับ แล้ววางแบบนี้ มันก็จะเป็นการฟิลเตอร์ที่ช่องนี้นะครับ ชื่อรายการแทนที่จะเป็นรหัสนะครับ ก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อนได้นะครับ เพราะว่าชื่อสินค้าตรงนี้อาจจะไม่ได้เป็น primary นะครับ ตัวที่เป็น primary key ก็คือตัวรหัสสินค้า เพราะว่าเพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำให้เป็นการ lookup ด้วยรหัสของสินค้านะครับ ในกรณีนี้มันสามารถใช้ได้ แต่ในบางกรณีอาจจะใช้ไม่ได้ ก็เลยแนะนำเป็นวิธีนี้นะครับ ก็คือ copy ตรงนี้นะครับ คลิกมาที่ช่องนะครับ แล้วก็มาที่แถบตรงนี้นะครับ แถบฟังก์ชันนะครับ คลุมแล้วก็ copy นะครับ เสร็จแล้วกด escape ออกไปนะครับ esc นะครับ ที่อยู่ด้านขวาบนของคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็มาวางตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงคอลัมน์ตรงนี้ครับ คอลัมน์ index ตรงนี้ครับ คอลัมน์ index number เป็นเลขสามนะครับ ในช่องของราคาก็เช่นเดียวกันครับ ให้เราใส่เป็นสี่นะครับ สาเหตุที่ไม่ให้ก๊อปแบบนี้ ก็ถ้าจะเห็นได้ชัดก็คือ ถ้าเราก๊อปตรงหน่วยไปนะครับ เวลามา VLOOKUP มัน V ด้วยแท่งเนี่ย ซึ่งแท่งหน่วยของสินค้าเนี่ยมันจะมีเหมือนเหมือนกัน มันก็จะทำให้ข้อมูลไม่ถูกต้องนะครับ อย่างที่แจ้งไปแล้วนะครับ ก็ copy วางแบบนี้ครับ เราก็จะได้ข้อมูลมาที่ถูกต้องตามข้อมูลที่อยู่ใน Database ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งคีย์เอง หรือว่าจับ Copy มาวางเองที่เสียเวลานะครับ เราก็ใช้ฟังก์ชัน VLOOKUP ในการดึงข้อมูลมานะครับ อันนี้ก็จะง่ายนะครับ ฟังก์ชันถัดมานะครับ ฟังก์ชันที่เก้าแล้วนะครับ ตอนนี้เราเรียนฟังก์ชันที่เก้าแล้ว ก็เป็นเกี่ยวกับฟังก์ชัน if นะครับ โดยที่เราก็มีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นยอดขาย สมมุติว่าอันนี้เป็นยอดขายต่อเดือนนะครับ ว่ารายการไหนขายได้ยอดเท่าไหร่ เราก็เอายอดขายมาทำเป็น การแบ่งเกรดนะครับ ซึ่งอันนี้อาจจะไม่ได้ใช้ที่จริงนะครับ แต่เป็นการสมมติขึ้นมานะครับ เพื่อให้เห็นภาพการใช้ฟังก์ชัน if นะครับ อย่างง่ายๆนะครับ อย่างสมมุติว่า ถ้าราคาต่ำกว่า หนึ่งพัน อ่า อันนี้ต่ำกว่า หนึ่งพัน ได้ D อ่า เราพิมพ์ D ไป อันนี้มากกว่า สองพัน เป็น B ถ้ารายการมันน้อยๆก็อาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าสมมุติว่ามันมีเป็นพันรายการ สินค้าเรามีเยอะนะครับ เป็นพันรายการ มันก็จะเสียเวลาที่มานั่งกรอกเอง เราก็จะมาใส่ฟังก์ชันให้มันนะครับ โดยเพียงแค่คีย์แค่บรรทัดเดียว แล้วก็ copy วาง มันก็จะสะดวกนะครับ โดยเราก็ใส่เป็นเงื่อนไขครับ ให้เราพิมพ์เท่ากับนะครับ แล้วก็ใส่ฟังก์ชัน if เข้าไปนะครับ logic test ตรงนี้นะครับ เราก็เลือกที่ เอฟ สอง นะครับ ตัวนี้ครับ เพราะเราต้องการ test ค่าตรงนี้นะครับ ถ้า เอฟ สอง น้อยกว่า หนึ่งพัน บาท ให้ทำยังไงครับ ถ้าค่าเป็นจริง ให้ แสดงมาเป็นตัว D แต่เวลาที่เราจะพิมพ์ D นะครับ เราต้องใส่ฟันหนูไว้ด้วยนะครับ เพื่อให้เขาแสดงนะครับ ให้เขาเห็นว่าอันนี้มันคือข้อความนะครับ มันไม่ใช่เป็นการเป็น คำสั่งฟังก์ชันนะครับ เขาจะได้แยกออกนะครับ เลยต้องใส่ ฟันหนูคอมเอาไว้นะครับ ถ้าเป็นเท็จล่ะ งั้นก็ให้ เช็คอีกทีได้ไหมว่าถ้าช่องนี้ น้อยกว่า สองพัน เป็นจริง ถ้าน้อยกว่า สองพัน เป็นจริง ให้ทำยังไง แสดงข้อความ C นะครับ ถ้าไม่จริงล่ะ ถ้าไม่จริง งั้นเช็คให้อีกทีได้ไหม if ถ้าช่องนี้ เอฟ สอง นะครับ น้อยกว่า สามพัน สามพัน ถ้าเป็นจริงล่ะ ถ้าเป็นจริง ก็ อืม เป็น B แล้วกัน ถ้าไม่ล่ะ ถ้าไม่เป็นจริงล่ะ ถ้าไม่เป็นจริงก็เป็น A แล้วกัน เพราะว่ามันสุดแค่นี้แล้ว เกรดที่จะแบ่ง เวลาที่เราปิดวงเล็บปิดนะครับ เราเปิดไปสาม เราก็ต้องปิดสามนะครับ ให้ครบทุก วงเล็บนะครับ ถ้าเราเราใส่ไม่ครบเนี่ย มันก็จะ error นะครับ ไม่สามารถทำงานได้นะครับ เราต้องใส่ให้ครบนะครับ แล้วก็กด enter ไปปุ๊บ อ่า อันนี้นะครับ สองร้อย เงื่อนไขไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ก็จะโชว์เป็นตัว D นะครับ เราลอง ลากวางแบบนี้เลยก็ได้นะครับ อ่า อันนี้มากกว่า สองพัน ก็เป็น B มากกว่า สองพัน เป็น B มากกว่า สามพัน เป็น A อ่า ถูกต้อง อย่างสมมติว่าผมจะลองเปลี่ยนตัวนี้ดูครับ ก็เป็น หนึ่งพัน เขาจะเป็นไง หนึ่งพัน ก็จะเป็น C นะครับ ก็คือตั้งแต่ หนึ่งพัน ขึ้นไปก็จะเป็น C ก็ถูกต้องนะครับ อันนี้ก็แสดงว่า ข้อมูลที่เราคีย์ไปนี้ถูกต้องแล้วนะครับ ก็เป็นฟังก์ชัน if จบไปอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ ถ้าใครยังสงสัยนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้ได้นะครับ มาถึงที่ฟังก์ชันสุดท้ายแล้วครับ SumIf นะครับ SumIf ก็คือ การ sum ค่าข้อมูลนะครับ โดยมีเงื่อนไขนะครับ อย่างที่เราเรียนไปแล้วก็คือ if ก็คือเป็นฟังก์ชันหนึ่งนะครับ โดยใส่เงื่อนไขให้เขาเข้าไปนะครับ อย่างฟังก์ชัน if เนี่ยที่เราเรียนกันไปเมื่อกี้ ก็เป็นการใส่ฟังก์ชันเป็นใส่เงื่อนไขให้เขาเข้าไปนะครับ ว่าถ้าเป็น รับ มูลค่าเท่านี้ให้โชว์เป็นข้อความนี้นะ SumIf ก็เช่นเดียวกันครับ SumIf ก็จะเป็นการ sum ข้อมูลโดยปกติถ้าเป็นการ sum ที่เราเรียนมา ในฟังก์ชันแรกคือเป็นการ sum ข้อมูลเป็นการรวมมูลค่าข้อมูลครับ แต่เนี้ยจะมีเงื่อนไขในการรวมนะครับว่าจะรวมยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับ SumIf อย่างสมมติว่าถ้าผม มีรหัสสินค้า อย่างนี้แล้วกันนะครับ รหัสสินค้า แบบนี้นะครับ ผมอยากให้มัน sum เฉพาะ ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ สาม แปด ว่า มันขายได้มูลค่าเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามา sum กันดูนะครับ วิธีการนะครับ ก็ให้เราพิมพ์เท่ากับนะครับ แล้วก็ใช้ฟังก์ชันนะครับ SumIf นะครับ แบบนี้เลยนะครับ range ข้อมูลที่เราต้องการให้เขา sum นะครับ เราก็เลือก ที่คอลัมน์ B ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันคือ รหัสสินค้านะครับ เราต้องการเงื่อนไขของรหัสสินค้ามาอยู่ในเงื่อนไขในการ sum ครั้งนี้นะครับ หรือ ถ้าใครไม่สามารถคลิกที่เป็นคอลัมน์อย่างนี้ได้นะครับ มัน ก็สามารถคลิกคุมข้อมูลแบบนี้ได้นะครับ แต่ข้อควรระวังก็คือ เวลาเรา copy สูตรไปเนี่ย สูตรมันก็จะเคลื่อนตามไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนอันดับแรกนะครับ ว่าถ้าเราทำลักษณะนี้แล้ว นำไปใช้มันจะเป็นแบบไหนนะครับ ถัดมานะครับ criteria นะครับ ก็ เลือกที่รหัสของตัวนี้นะครับ criteria ก็คือรหัสที่เราต้องการนะครับ ให้มัน sum ที่เราต้องการให้มันไปหาข้อมูลมาให้เรานะครับ ถัดมา sum range ก็ มูลค่าที่ขายได้นะครับ เราต้องการให้ sum ตรงนี้นะครับ ลักษณะเดียวกัน แล้วก็กด enter ปุ๊บ อ่ามันก็จะได้ออกมาครับมูลค่าที่ขายได้ของรหัส ศูนย์ ศูนย์ แปด ตัวนี้นะครับ สมุดปกอ่อนนะครับ เรา copy วางมาให้ดูนะครับ ข้อมูลที่ได้ก็จะเป็นลักษณะนี้ แต่ข้อควรระวัง เดี๋ยวผมจะดับเบิลคลิกให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ สูตรมันจะเคลื่อนตาม ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ล็อกสูตรเอาไว้นะครับ วิธีการล็อกสูตรทำยังไงนะครับ ทำให้ดูใหม่นะครับ เท่ากับ sum if ที่การล็อกล็อกนะครับ ไม่ให้มันเคลื่อนเวลาเรา copy สูตรไปนะครับ range ข้อมูลนะครับ ก็คือชุดนี้นะครับ เมื่อเราคุมข้อมูลตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกด เอฟ สี่ นะครับ จะเห็นเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นการล็อกข้อมูลตรงนี้ไม่ให้เคลื่อนไปไหนนะครับ แล้วก็กดลูกน้ำแล้วก็ criteria เหมือนเดิมครับ ช่องนี้นะครับ แล้วก็ sum range นะครับ เลือกตรงนี้ เสร็จเรียบร้อย อย่าลืมกด เอฟ สี่ นะครับ กด enter ครับ มันก็จะ sum ให้เรา แล้วก็วางแบบนี้นะครับ ลองดับเบิลคลิกดูครับ สูตรจะยังอยู่ไม่เคลื่อนตามนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ล็อกไว้เนี่ย เวลาเราก๊อปไปอยู่ด้านล่าง ลงมาอยู่ล่าง ข้อมูลก็จะอยู่ด้านล่าง แค่ตรงนี้นะครับ มันก็อาจจะทำให้ข้อมูลผิดพลาดนะครับ ในการ sum ได้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้จะต้องอาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดวิธีที่ง่ายเลยนะครับ ก็คลิกที่คอลัมน์ไปเลยนะครับ ถ้าสามารถคลิกได้ทำได้นะครับ ก็เลือกที่คอลัมน์ไปเลยนะครับ มันก็จะ sum ให้ ทีนี้ลองมาเช็คกันดูนะครับ วิธีการเช็ค เดี๋ยวผมจะใช้วิธีง่าย ๆนะครับ Data มาที่ Data นะครับ แล้วก็ Filter เดี๋ยวผมจะฟิลเตอร์รหัสนี้นะครับ ศูนย์ศูนย์แปด นะครับ เฉพาะ ศูนย์ศูนย์แปด เขา sum ได้ สองร้อย จริงไหมครับ นี่เลยครับ สองร้อย ครับ สองร้อย จริงนะครับ เขา sum ได้ถูกต้องนะครับ ถัดมาเราอยากดู ศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งเก้า เขา sum ได้ สองพันหกร้อยสี่สิบ นะครับ เราก็มาดูเห็นไหมครับ เขาก็จะ sum ให้ สองพันหกร้อยสี่สิบ ซึ่งจะตรงกันนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่อาจจะมีประโยชน์ในการนำไปใช้นะครับ ในการใช้ฟังก์ชัน SumIf นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับวันนี้ สิบ ฟังก์ชันที่ได้นำมาแชร์กันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่จะนำไปใช้งานในการทำงาน หรือในองค์กรของตัวเองนะครับ ให้มีความรู้เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือว่าเวลาทำงานจะได้สะดวกและรวดเร็วเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับ และสำหรับถัดไปจะมีคลิปอะไรดีๆมาแชร์ให้ดูอีกก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย